ให้ผมดูหน่อย
แต่ตำนานว่าพวกที่ แบบว่าผูกคอตุยเนี่ย
ผูกคอตุย
จะ เคยผูกอยู่เหมือนเดิมนะ พวกเนี้ย
ก็คือจะผูกกลับมาผูกกลับมาผูกอยู่อย่างนั้นเหรอครับ
อ่าแม่นแม่นแม่นเพราะว่าคือไม่ตุยก็กลับมาตุยขึ้นแล้วก็มาผูกคอเอา
เอาแล้วแล้วเชือกเส้นนี้เคยทำพิธีหรือยังครับ
ยานี่อามานี่ขาดไหมนี่มันไล่ติดกันเนาะ
โอ้น้ำลายติดอยู่ ว้าย <laughs> โอ้อันอันอันนี้คือจะทำพิธีวันนี้ใช่ไหมครับ
แม่น
อืม
เขาเบียดปาดออกมัน
ครับ
นี่นั่น
อันนี้คือเชือกเส้นใหม่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยแหละครับอาจารย์
ได้มากันเจ้าก็ไม่ได้ถ้าติดตามมาฟ้องโดยตรงแล้วก็เลยเปลี่ยวมาไป
ครับ
เอามาแต่พูดบ้านเลย
ไม่ต้องบอกบ้านเขาก็ได้ครับ
สังขะ สังขะ
<laughs> เอาอาจารย์ครับงวดที่แล้วเขาได้โชคได้ลาภกันไหมครับแถววัดเราเนี่ย
ก็ได้เก้าห้าสองพอคุณก็ซื้อ อ่าหกห้าสองเก้าห้าสอง
ครับ
อ่าก็ได้สองตัวตัด
โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
อืมแม่น
เก้าห้าสอง
ก็ได้ แม่นแม่น ก็ก็ก็ถูกเป็นแสนละเป็นหมื่นก็มี นะ
โอ้หลายสุดนี้เท่าไหร่ครับ
ก็คือแสนอะไร
อืม
ห้าร้อยเต็งตัวเต็งเต็ง บ่เต็งกับที่ซื้อซื้อตรงๆเลยนี่นะ
ครับ ตรงๆเลย
อืม
โอ้วันนี้ก็จะทำพิธีขอ
ขอเขาอยากว่าว่านะแม่นแม่นคือบ่อยากว่าว่าโอ้ย
ต่องวดเลยใช่ไหมครับ
ผู้ที่คมกับมันแต่ตอน หลังออกนี่ออกที่มันแม่นเด้
แม่นอยู่
คือร้องวันนี้บ้างนะเอามันก็คักมันวันนี้นะเอาว่าต้องบ่ต้องกลับเลย
เดี๋ยวเขาจะหาว่าแม่นหลังเลขออกดิปู
บ่ต้องกลับเลยวันนี้เอา
ค่ะ
ฮะ
เอาต้องกลับบ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับเลย
บ่ต้องกลับตรงๆสามตัวก็
สามตัวหรือสองตัว
สามตัวก็สามตัวสองตัวก็สองตัวไปสินะ
หน่อยๆแคนๆเด้อปู
ไม่ต้องกลับเลยเหรอครับ
แม่นเอาล้างเอาบนดูสิเนี่ย
โอ้
มันกันยังไงดีบางทีว่าคุยอยู่กันนะ
เออเมื่อกี้เลี้ยงลาบญาติโยมจริงไหมครับนี่
เลี้ยงลาบไปแล้วเลี้ยงเลี้ยวเลยนะ
โอ้ซื้อเนื้อมาลาบเลยเหรอครับ
ลาบหัว
โอ้
ลาบหัว
ครับวันนี้ก็จะทำเชือกเส้นใหม่เนาะ
เนี่ย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผมจะได้ตัวไหนนะ เอฟ ซี นะ
หนึ่งมกราเนาะ นะ
สามสิบครับ
สามสิบมกรา
ไม่สามสิบธันวา
ธันวาเออปีใหม่
ครับ
นะให้มีโชคทุกคน
คือไม่ต้องกลับใช่ไหมครับนี่
เอาไงไม่ต้องกลับเลย เราจะไปใครครับเขาจะเขานะใจเขาเนาะ
เออ
ห้องบอกแต่ห้องไม่ต้องกลับดอก
โอ
บางสั่นนะเอาไงฟันธงมาเลยทีละไม่ต้องกลับ
้ ไม่ต้องกลับ
อืมอืม
ฟันธงเลย
บนล่างไม่ต้องกลับแมนคือว่ามันมันยากกลับที่ได้โตทีนะ
เออ
เอาแมนตรงตรงรถ
เอาตรงๆเลย
เรื่องสูตรไปมันนะเอาไม่ต้องกลับ
เออ
แล้วคนมากลับไปมาหลายตัวมีเงินสี่งบน้อยสินะเอามือตรงตรงรถ
อืม ไม่ต้องกลับเลยเนาะ
เสียก็เสียได้ไปสินะ
ครับ
เอาเขามั่นใจว่าเอามันได้ไปเลยครับ
เขาถูกหลายเท่าสุดที่สุดเท่าไหร่นะงวดเมื่อกี้
ก็ ก็ห้าร้อยคูณห้าร้อยเท่าไหร่ล่ะ
โอ้โห
เป็นไร ตรงตรงไหม
อืมครับผมตรงๆเลย
อ่า
ปาด เอาเดี๋ยวเรามารอลุ้นงวดนี้นะครับได้ตัวไหนเนาะ
มาแล้วแสนหมดเนาะ สามตัว
ไปอาจารย์ครับทำพิธีเลยก็ได้ครับผม
นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาสังขาราปาธรรมิโนเตสังโฆปัสสมุสุโขจิลังวัตยังกโยปัตวิงเทติโตอเปตวิญญสังวะกดิงกลัง โสนันโตเยเทวาสังฆกมากตารุราเทพราเจ้าทั้งหลายไปบนมีอินทาทีเป็นคนทัน กับทางท้าพรมสวิมันอันเดียงเดชกับปฏิตวิเศษแสแสง ทั้งประจันตะจันยังบุพนและเป็นมือเหนือวายังงูตินทาเป็นมุขฟ้ามนาตะเหมือนเป็นตัวเรื่องมันเรียมพร้อม กับพญายมราชเจ้าหอดีนี่นั่ง เจ้ายังไม่ดูตำลินผาในเพหนาและยังจองคุณเป็นตัวนี้ทั้งสายบุญเงินนานหมาไปผู้ผู้สี อามีภายในพลังกรรมไปใจเมืองนี้กรรมไปขอเป็นแดงใจเป็นเด็กขอเขียนจะเป็นไหลลงมา ผู้ผีปีศาจจงมารวมกันในขันน้ำมนต์นี่เถิดในเสียกี่เถินขอผู้สุภาเด้อ ผู้ผูกคอตายเด้อเป็นผู้ยิ่งเด้อมาเด้อเสือบุคอออกน้ำเด้อ ข้อข้อตีข้อตี
ขอตุยครับ
เอาสามตัวกับสามตัวตรงๆตัวเดียวกับตัวเดียวสองตัวตัวตัวไป
ไม่ต้องกลับใช่ไหมครับปู่
ไม่ต้องกลับ กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมมิตาทุกขายเวทนายสัมปยุตตธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตธรรมาทุกขายเวทนายสัมมิตาทุกขายเวทนายสัมมิตาทุกขา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินุปาทานินุปาทินุปาทานิมามอนุปาทินานุปาทานิยธรรมาสังเกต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 การตบตกตวิจารธรรมาวิตกวิจารมัตตธรรมาวิตกวิจารมัตธรรมา ปีติสกตธรรมาสุสกธรรมาอุเบกขาธรรมาทัตติยตปาธรรมาภาวนาตภาธรรมา ภาวนายมาตปาธรรมาเนวตตนินภาวนาตปาธรรมาภาวนาธรรมาเตกธรรมาเนวเตกนาเตกธรรมา เนวเตกนาเตกธรรมาวิตมะกตธรรมาอปมานาวินาธรรมามัติมาธรรมามิธรรมาม เมียนชันตนิธรรมธรรมตนิธรรมามิธรรมคาลามนะมะกายตุกธรรมคาทิปฏิปนาธรรมา อนุปนาธรรมอุปาทินธรรมทิตาลัมมนาธรรมอนาคตาลัมมนาธรรมปัจจุปนาลัมมา อาจตธรรมาบุธรรมอาจตธรรมาพุทธอาจตธรรมาพุทธธรรม
มากเลย
ธรรมา นั่น บอกใจเรามัก ไปทำบุญอันนี้เราเรียนทำบ่
นะ นี่แกนแล้วนี่
มามาจะมาถึงเรากันมาเป็นตัวมาแล้วบ่มีตัวอยู่ในมือเรามาตาเป็นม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 ามาเป็นมาเป็นมามาหาดูดีดี นะ แปลกว่ะ เป็นแรกที่แปลกว่ะ
ตัวไหนครับอาจารย์ครับตัวแรก
เป็นแรกก็เป็นสามว่ะ
สาม
ไม่ชัด ไม่ชัดเนาะ
ไม่ชัดเอาใหม่แล้วครับ
ขอใหม่ขอใหม่
ไม่ชัดเอาใหม่นะครับ ต้องชัดใช่ไหมครับ
ไม่ชัด ตัดเลยเนาะ
ลมแรงมาก
เอาให้ก็ให้มาเด้ออย่า ผมบ่ให้ก็คือบ่ให้ เริ่มนะครับ ลมแรงลมแรงเกินไป เอาคันให้ก็ให้ไป ให้ก็ให้ จะมีโชคมีลาภไปอย่ามาปิดบังคนไปเฮ็ดบุญท่านไปหา คันให้ก็สิบ่สวดแล้ว ตรงมาเลยกับบ่สวดนี่เป็นโตบ่ บอกว่ามึงดู อืม ก็จับก็พันคืน กันดู ตัวเดียวกันสั่นไปเลยตรงๆมาหลดเป็นเลขก็เป็นเลขไปเลย มันก็ให้เป็นเลขงามๆตรงๆไปเลยเนาะ เลขบางงามมาเดียวมาไปเนาะ ตรงๆ หกก็หกเก้าก็เก้าไป บ่แม่นตัว เป็นเลขแปด ตัวแรกเป็นเลขแปด
เรียกง่าย
เลขแปด ทำไมมันงามมาตัวแรก ตัวงามตัวงามมันค่อยเป็นเลขเป็นมันค่อยกล้าซื้อ บ่งามไปจะกล้าซื้อ
หลบกอกเบิด
เป็นเลขเจ็ดศูนย์เนาะ หยุด ตัวนี้ชัดอยู่
เจ็ดชัดเหรอครับปู่
อืมหยุดหยุดแล้ว
อันนั้นศูนย์เหรอครับ
มันเป็นบ่ล่ะ
ตัวไหนครับปู่
หือ
ตัวนี้นี่ ไม่เรียกไม่หกก็เจ็ดนะ
เจ็ดนั่นนะ
เจ็ดหรือเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ใช่ไหมครับ
ตัวนี้ในคิดว่าแปด
แปดแล้วครับนะ
ไม่แปดก็หกนะตัวเดียวหกสามหรือเปล่า หกสาม
เจ็ดหกสามเหรอครับ
ขอตัวเดียวนะ วางก่อนเนาะวางไหนวะกระดาษด้วยวะ
ถูกได้ เอ๊ะตัวละไปสองตัว
เจ็ด ตัวนี้ชัดครับเจ็ด
อืมเจ็ดนี่ชัด
ครับ
นี่สามตัวเอาอีกตัวหนึ่ง ตัว พระมันตุเมเมเตภุยมังคุยังพุทธมานามานาพุทธะพุทธะมาดาบุมาดิมะเทวะพุทธเวมาปุญโญ มาลาภมิเตภุยปุญโญปุญโญปุญโญมามะเทวะพุทธเวมาปุญโญมาลาภมิเตภุยปุญโญมาปุญโญมาปุญโญมาเทวะ มันตุเมมาปุญโญมาลาภมิเตภุยปุญโญปุญโญมาปุญโญมามาปุญโญมาปุญโญมาลาภมิเตภุยปุญโญมาปุญโญมาเม มามาปุญโญมาปุญโญมาลาภมิเตภุยปุญโญมาปุญโญมาเทวะปุญโญมาปุญโญมาลาภ เทวะบาบาปุญโญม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 าบาปุญโญมาเดเด แลนมึงด้วยป่ะนี่ เป็นเด็ก สองตัวสามตัวมึงดู ได้แล้วสองละ มาตัวอีก นี่ก็เป็นเสียงเดิมเจ็ด เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
นะ ตัวเดียว
อืมศูนย์
เจ็ดศูนย์ก็หกศูนย์ ตัวเดียวชุดวิ่ง
อืม ได้แล้วครับอาจารย์
เนี่ยตัวเดียวเนี่ย
ตัวไหนครับผม
ตัวละละ
ที่เจ็ดศูนย์เนี่ย
หนึ่งเจ็ด
เจ็ดศูนย์ อันนั้น
อันนั้น แปดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ด
หรือเจ็ดสามศูนย์นะตัวนี้นะ ตัวนี้มันไม่สามเนี่ย
โอ้สามสามตัวแรกคือเจ็ดสามศูนย์
อ่า
อันนี้คือสามตัวแรกคือเจ็ดสามศูนย์นะครับ
เอาสามตัวนั่นแหละ
ไม่ต้องกลับใช่ไหม
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ เอาสองตัวด้วยป่ะเนี่ย
เอาสองตัวนะครับทีนี้
เดี๋ยวสองตัว
สามตัวได้แล้วนะครับ คือเจ็ดสามศูนย์นะครับ
มันโอ้ยมันก็บ่คือฝันล่ะกันฝันมันยัง
เหตุปัจจโยรัมมนาปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตลาปัจจาอัญ
เนี่ย
นี่จะเป็นชุดสองตัวนะครับ
ญมัญญปัจจโย
นาทีไง
เนตยปัจจโยปนิเวศเปรจดังมาพื้นเบาเด้อดังมาพื้น
นี่นะครับผมเป็นเพียงแค่แนวทางนะเอฟ
ดังอยู่ แต่ว่าถือบ่ดังแค่ละ
ซีนะ ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับแนวทางเชือกนะฮะแนวทางเชือกนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ
แต่คนจะขับเด้อครับ ที่ว่าเพราะเอ้าบางทีเสียดายนะ
อืม
อันที่ว่าบ่อยครับมันคือมักคนแบบว่างบว่าตรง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 อ่ะนะแบบตรงๆเลยนะ
ไม่ต้องกลับเนาะ ครับ
โอ้ยปู่คมหรือที่ว่าถ้าออกดังก็นั่นหลังออกเลยแหละ